สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจางอันฮุยเอกอัครราชทูตจีนประจำกรุงมอสโกได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวของทางด้านรัสเซียเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยบอกว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นเนี่ยครับเป็นผู้บงการใหญ่ในวิกฤตยูเครนโดยรัฐบาลสหรัฐนั้นผลักดันรัสเซียให้เข้ามุมด้วยการขยายพันธมิตรนาโต้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็สนับสนุนให้ยูเครนนั้นเนี่ยครับไปเข้าร่วมกับสหภาพยุโรปแทนที่จะเข้าร่วมกับทางด้านรัสเซียในฐานะผู้ริเริ่มและผู้บงการสำคัญของวิกฤตยูเครนสหรัฐออกมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียอย่างกว้างขวางแบบไม่เคยมีมาก่อนได้จัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายสูงสุดของพวกเขาคือการทำให้รัสเซียหมดแรงและบดขยี้ด้วยสงครามที่ยืดเยื้อรวมถึงการออกมาตรการการคว่ำบาตรต่อรัสเซียเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับ ทูตจีนนั้นยังได้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างทางด้านจีนกับรัสเซียด้วยนะครับว่าเวลานี้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียนั้นเข้าสู่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์เห็นได้จากความไว้วางใจระหว่างกันสูงสุดระดับการปฏิสัมพันธ์ก็สูงสุดและความสำคัญทางยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ที่สุดทูตจีนวิจารณ์การเยือนไต้หวันของทางด้านนางแนนซี่เพโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐโดยบอกว่าสหรัฐนั้นพยายามใช้กลวิธีเดียวกันในยูเครนรวมถึงกรณีไต้หวันเพื่อที่จะรื้อฟื้นวิธีคิดแบบสงครามเย็นด้วยการสกัดจีนและก็รัสเซียปลุกเร้าความเป็นปฏิปักษ์ของมหาอำนาจและก็การเผชิญหน้าเขาบอกด้วยนะครับว่าการไม่แทรกแซงกิจการภายในถือเป็นหลักการพื้นฐานที่ สำคัญที่สุดในการรักษาสันติภาพแล้วก็เสถียรภาพของโลกนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่ทางด้านจางอันฮุยเอกอัครราชทูตจีนประจำกรุงมอสโกนั้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์สหรัฐอเมริกาแล้วก็เรียกสหรัฐว่าเป็นผู้บงการใหญ่ก่อให้เกิดวิกฤตในยูเครนเวลานี้นะครับที่ผ่านมานั้นเนี่ยต้องบอกว่าสหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะร้องขอให้จีนนั้นเนี่ยดำเนินการในการที่จะกล่าวประณามทางด้านรัสเซียแล้วก็ร่วมมาตรการในการคว่ำบาตรรัสเซียกับทางด้านชาติตะวันตกแต่ว่าจีนนั้นเนี่ยไม่ได้ทำตามในสิ่งที่สหรัฐอเมริกาต้องการนะครับ จีนนั้นเนี่ยยังคงทำมาค้าขายกับทางด้านรัสเซียเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับโดยพวกเขานั้นกลายเป็นผู้นำเข้าสินค้าพลังงานรายใหญ่ของรัสเซียในตอนนี้นะครับนอกจากนั้นเองแล้ว จีนก็ยังคงยืนยันนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าในทุกมิตินะครับเป็นความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ร่วมกันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าติดตามนะครับจากกรณีที่ทางด้านทูตจีนประจำกรุงมอสโกนั้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์สหรัฐอเมริกาก็ต้องรอดูว่าฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นจะมีการตอบโต้ในประเด็นนี้อย่างไรนะครับแต่ว่าที่ผ่านมานั้นฝากฝั่งของ วโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นก็เคยร้องขอไปยังทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนะครับว่าให้ร่วมมาตรการในการคว่ำบาตรรัสเซียกับชาติตะวันตกนะครับซึ่งจะทำให้รัสเซียนั้นอ่อนแรงและไม่สามารถที่จะเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนได้ต่อไปนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ